บ้านไม้คนเมือง ร้านบ้านไม้คนเมืองนะคะ นี่อะไรคะ
ยำขนุนค่ะน้องก็สั่งอยู่
อ๋อ ยำขนุน
น้องสั่งแล้ว
ยำขนุน
ยำขนุนอ่อน
นี่อะไรอ่ะ แอบดู
แกงเผ็ดไก่ค่ะ นี่แกงฮังเล
แกงฮังเล
แค่หม้อก็รู้แล้วว่าอร่อย
แกงฮังเล
เนื้อหมูแยกหม้อกันนะคะ เป็นหม้อดินเลยอ่ะ
นี่ข้าวซอยจ้ะ
อ๋อ ข้าวซอยเขาก็ต้องใส่
ข้าวซอยมา
แหนมหมู20ถุงนี่อะไรคะ
แกงฮังเลค่ะ
อ๋อ แกงฮังเลทำสำเร็จเลยเนี่ย
ใส่จานมาให้ สั่งแล้ว
นี่เขาสั่งไว้ขายดีนะคะ นี่เมนูอะไรคะ
ขนมหวานค่ะ
ขนมหวานสาคูเผือก
ข้าวโพด
ข้าวโพด นี่น้ำกะทิข้นๆเลยเนาะ
น้ำเงี้ยวใส่กะทิสดนะคะ
อืม
80 บาท
แคบหมูจะเป็นเวอร์ชันแบบ
อ๋อ
มีมันของแท้นะ
แคบหมู
ต้องแบบนี้
ห้อยเป็นพวง
อ่า
น้ำเงี้ยวนะคะ ตำขนุน ฮังเล น้ำเงี้ยว ด้านนั้นเป็นข้าวซอยมาพร้อมเครื่องเคียงค่ะ แคบหมูอร่อยค่ะ เป็นเอ็นนะคะ
เอ็นใช่
เอ็นเนื้อเอ็นเป็นต่อนเลย น้ำเงี้ยวค่ะ น้ำเงี้ยว เส้นเป็นขนมจีนเลยค่ะ